ดลูกเราไม่เข้าที่อะค่ะ เวลาไปเข้าห้องน้ำเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี้ย
อืม
เราไปถึงปุ๊บ มันก็ลาดเลยอะค่ะ อันไม่อยู่
อ๋ออั้นปัสสาวะไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
อันไม่ได้เลยอะค่ะ เหมือนกับมดลูกเรามันลอยมันต่ำอะเหมือนกับบางทีมีขอพูดแบบไม่หยาบนะคะบางทีมีอะไรกับแฟนเงี้ยเหมือนกับเราต้องดึงมดลูกขึ้นอะโกยขึ้นอะค่ะ
ครับ
อ๋อมันแบบอุ้ยมันไม่ไหวแล้วบางทีก็ร้องไห้
อืม
มันไม่อยากอยู่อะไรกับแฟนเลยอะมันไม่อยากมีอะไรกับแฟนเพราะมันปวดมากอะค่ะ
อ๋อ โอ้โอ้ร่างกายเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ เป็นแบบนั้นแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำปุ๊บนี่ปวดฉี่ปิดประตูปุ๊บไม่ต้องพูดอะไรถึงเลย ลาดเลย ไม่ต้องถอดกางเกงอะค่ะ
อ๋อคล้ายๆเรากั้นไม่ได้เลยเหรอ
กั้นไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเป็นมานานแล้วยังคุณฝนครับ
โอ้ยนานเหมือนกันนะคะ มันหลายปีอะเพราะว่าเราลูกสี่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อ๋อมีลูกสี่คนเนาะ
มีค่ะมีลูกสี่คนแล้วบางทีเราก็เหมือนกับ มดลูกเรามันไม่ค่อยเข้าอู่เนาะเราไม่ได้อยู่ไฟอะค่ะ
อืม
ค่ะ พอมาเจอตัวนี้ก็โอ้โอเค
อ๋อ เจอเจล่าเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็กินไปประมาณกล่องนึงก็เห็นผลแล้วค่ะ ประมาณวันเช้าเย็นนะคะ วันละ 2 เม็ดอะค่ะ
กิน อ๋อวันละ 2 เม็ดเช้าเย็น
แบบค่ะ เพราะว่าเราเป็นหนักอะค่ะ เป็นเยอะ กินไปสักกล่องนึงก็รู้สึกดี
อ๋อ
หน้าใสขึ้น มันเป็นฝ้าตรงนี้เคยเป็นฝ้าใช่ไหมคะ
อืม ครับครับ
นี่มันจะจางลงแล้วเห็นไหมคะ
โอ้
แล้วหน้ามันจะคล้ำนี่เดี๋ยวนี้มันก็มีสีขึ้นมา
อืม อืม
แต่ก่อนเหมือนคนแก่อะหน้ามันจะเหี่ยว
คุณฝนนะนะ
ค่ะมันจะเหี่ยว เรากินมารู้สึกว่า เนื้อหนังเรามันก็ตึงขึ้นอะ
แน่นขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
แน่นขึ้น
เออกี่กล่องถึงรู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นอ่ะ
กล่องที่สองก็เริ่มดีแล้วค่ะ เพราะว่าเรากินเยอะ
ใช่ไหมครับ
เรากินวันหนึ่ง4
อืม
เม็ดใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเยอะ
ครับ
ถ้าเราเป็นน้อยเราก็กินแค่ ถ้ามันเป็นมันหายแล้วมันก็ไม่ต้องต่อเนื่องกันก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันขาด วันละเม็ดก็พอ ค่ะเช้าก็ได้เย็นก็ได้
อืม อืมครับแล้วระบบการปัสสาวะดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะ แล้วมดลูกเราก็กระชับขึ้น มันตึงขึ้นอ่ะ
โอ้
เหมือนกับมีอะไรมาดึงอ่ะ เหมือนกับหนังยางที่เราผูกไว้มันจะหลวมใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เรามัดมันแน่นแล้วเริ่มแน่นนะคะ มันเริ่มแน่น
โอ้ย
เริ่มกระชับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แฟนก็บอกเออดีนะเออ
เหรอ
ค่ะ แฟนก็รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นเอออะไรอย่างนี้ไง
เออ
ใช่ไหมเขาก็ดีใจเขาก็ยิ้มเฮ้ยแพงนะดีไหมเออก็โอเคเขาก็ <laughs> เขาก็ยิ้มให้ค่ะเพราะว่า
อืม เออ พ่อบ้านนะนะ โอ้แต่เมื่อก่อนถือว่าเป็นปัญหาครอบครัวเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะว่าเราลูกสี่แล้วเนาะ
อืม
แฟนเราก็ไม่ใช่คนในนี่แฟนเราคนใหม่ไง
อืม
ก็เราลูกสี่คนเขาเป็นคนโสดไง
ครับ อืม
มาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็อยากได้เมีย
อืม